สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับเออีกครั้งนะคะ คลิปนี้เราจะพูดถึงดาวราหูนะคะกำลังจะย้ายนะคะ จากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีเมถุนหรือว่ามิถุนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง นี้เองนะคะ ใกล้แล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะมาใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่ดูกันนะคะ เป็นการทำนายแบบทั่วไปนะคะ ไม่ใช่เป็นการดูส่วนตัวที่เอ๊ดูให้คุณคนใดคนหนึ่งนะคะ ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางก็พอนะคะ ใครที่รู้สึกว่าไม่ชอบนะคะ ไม่อยากจะมาดูเรื่องดาวกับไพ่ทาโร่ก็ข้ามไปได้เลยไม่ว่ากันนะคะ ทีนี้ว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะดูให้กับทั้ง สิบสอง ราศีในแง่ของที่ว่าการงานการเงินจะมีอะไรที่แบบมีผลกระทบบ้างจากการย้ายราศีแต่สุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนมีกรรมจัดสรรมาแล้วนะคะ ก็ขอให้มันคิดดีทำดีทำให้ถูกต้องแล้วกันค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่การทำนายนะคะ เอก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้นะคะ เป็นการสปอนเซอร์ช่องของเอด้วยนะคะ หลายๆคนต้องการหินมงคลแล้วก็มีงบที่ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็สอบถามทางเอมา ทีนี้ปี สองห้าหกสอง อ่ะ ถือว่าเป็นปีชงสำหรับคนบางคนนะคะ สอง มีการย้ายของดาวราหูอีก แล้วก็ยังมีดาวใหญ่ๆที่ต่อแถวนะคะ ในปีนี้อีกหลายดวงนะคะ ฉะนั้นเอ๊ถึงมีถุงนะคะ ถุงเครื่องราง อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้เป็นถุงคริสตัลนะคะ เป็นถุงเครื่องรางแบบนี้ ซึ่งใส่หินอเมทิสไว้ข้างในนะคะ ก็สามารถบูชาได้ เอ๊มีการใช้น้ำมนต์นะคะ ล้างหินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปรับนะคะ ล้างพลังลบออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจสามารถพกนะคะ เพื่อเรื่องเอ่อของการปรับ balance นะคะ ในเรื่องพลังงานของตัวเองนะคะ จะเรียกว่าถุงโชคดีก็ได้นะคะ เป็นการเสริมดวงนะคะ ในเรื่องของอารมณ์นะคะ ทั้งกายแล้วก็ใจนะคะ ใครบางคนที่มีการปวดหัวบ่อยๆนะคะ วางอเมทิสไว้ใต้หมอนได้ หรือว่าพกติดตัวนะคะ เป็นพลังงานดีๆนะคะ อันนี้ข้างในเดี๋ยวเอสให้ดูนิดนึงก่อนที่จะเริ่มดูดวงกันนะคะ อย่าว่ากันเลยนะ สำหรับคนที่สนใจเขามีจริงๆนะคะ แล้วก็งบน้อย ทีเนี้ยข้างในจะเป็นอเมทิสสีธรรมชาติสีม่วงแบบนี้นะคะ แต่ว่า shape ของแต่ละอันเนี่ย เอ่อ จะกำหนดไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีธรรมชาติ สีม่วงธรรมชาติเลย จะมีปนขาวนิดๆนะคะ เอ่อ ถุงหนึ่งก็จะมีประมาณ สิบ กว่าอันประมาณนี้นะคะ ซึ่งสามารถพกได้ค่ะ ไม่ว่าจะ เอ่อ ผู้หญิงผู้ชายเด็กคนแก่ซื้อฝากก็ได้นะคะ ถือว่าในช่วงตรุษจีนก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อฝากเพื่อนฝากแฟนก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ติดต่อมาทาง ไลน์ แอดได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่านะคะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ชาวธาตุน้ำ วันนี้มาเจอแม่หมอแบบเห็นหน้าไพ่นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ ก็ช่วงที่ดาวราหูนะคะ จะมีการย้ายเปลี่ยนราศี เรามาดู energy กันนะคะ ว่าเอ่อของชาวราศีมีนนะคะ มีผลกระทบอย่างไรบ้าง ไพ่เซตนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับความรักนะคะ ก็แสงอาจจะสว่างไปนิดนึง ขอโทษนะคะ เอ่อ หน้าไพ่นะคะ มีเด็กถือไม้นะคะ มีสามไม้ เก้าไม้ Magicians นะคะ สิบถ้วย แล้วก็สี่เหรียญนะคะ ใบนี้ เอิ่ม สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดอาจจะเฝ้ารอแอบชอบใครบางคนอยู่ อาจจะอายุน้อยกว่า หรือชาวธาตุไฟ มีธาตุไฟถึงสามใบนะคะ แอบชอบมานานแล้ว แต่เขาอาจจะมีเจ้าของหรือมีแนวโน้มว่าเขาเพิ่งเลิกกับแฟนมาได้ไม่นานนะคะ ถ้าถามว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จในการที่จะไปได้เป็นแฟนเขาหรือเปล่านะ ก็อาจจะยังนะคะ อาจจะต้องใช้ลูกตือนิดนึง คู่แข่งเยอะนะคะ หรือว่าเขาสร้างกำแพงบางทีเราเข้าถึงเขายากนะคะ แต่ก็ยังแนะนำว่าให้เรียนรู้ศึกษากันไปก่อน เพราะว่าไพ่ไม่ได้เสียมากนะคะ สามารถเรียนรู้ได้ เพียงแต่ว่ายังไม่ ยังไม่สามารถตกลงปรงใจกันได้ในช่วงนี้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ จริงๆมีไพ่สิบถ้วยน่าจะมีความสุขดี แนะนำนะในช่วงที่ดาวย้ายอะค่ะ ให้หาโอกาสไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันสักหน่อยนึง เหมือนแฟนอยากไปอะ แต่คุณไม่หาเวลาหรือสลับที่กันได้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปทั่วไป แนะนำให้ไปทริปสั้นๆ แนะนำมากๆ เหมือนแฟนน้อยใจ แล้วก็เหมือนคุยอะไรกันบางทีมันไม่ค่อยเข้าหูนะคะ อาจจะ อาจจะทำงานหนักด้วยอะ ไพ่มาถึงสามใบนะคะ แล้วก็มีความเครียดสะสม หาโอกาสใช้เวลาร่วมกันค่ะ แล้วสถานการณ์ เอ่อ ชีวิตคู่ของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องเงินด้วยแหละ สี่เหรียญค่ะ โดยภาพรวมก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรมาก หาโอกาสไปเที่ยวไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราข้ามมาในเรื่องของการงานเลยนะคะ คลิปแบบ เอ่อ เป็น energy นะคะ อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนนะคะ ในสิ่งที่แม่หมอทำนาย เพราะนี่คือคลิปทั่วไปค่ะ เรื่องการงานนะคะ เอ่อ อันนี้คือเรื่องการงาน หกดาบ หกเหรียญ ใครที่จะย้ายงานนะคะ มีโอกาสย้ายงานได้เลยอ่ะ อืม แต่ว่าค่าตอบแทนของที่ใหม่ มันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นนะ หรือออกจากงานเพื่อมาลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวประมาณนี้นะคะ คนรอบข้างไม่เห็นด้วยเหรอเนี่ย อ่า โอเค ในเรื่องการงานนะคะ โอเค ภาพรวมการทำงานช่วงนี้นะคะ ก็ทำที่เดิมได้ไหม ทำที่เดิมได้ แต่ถ้าย้ายงานได้ไหมก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าค่าตอบแทนไม่ได้ต่างจากเดิม หกเหรียญ หนึ่งเหรียญนะคะ Knight of Cups เราว่าคุณเฉื่อยไปนิดนึง คุณอาจจะอยากออกจากงาน คุณอยากจะเปลี่ยนงาน แต่คุณไม่ได้พยายามเท่าที่ควรนะคะ คุณเลื่อยเปื่อยอาจจะเลือกงานไปหน่อยนะคะ ทีนี้ว่าคนรอบข้างเขาอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับคุณสักเท่าไหร่ในการที่คุณบอกคุณจะออกจากงาน หรือว่า เอ่อ ถ้าคุณทำงานในออฟฟิศของคุณนะคะ คนรอบข้างลักษณะที่เป็นเพื่อนร่วมงานลูกน้อง ระวังคนเลื่อยขาเก้าอี้คุณ เจ็ดดาบ ใส่ไฟ หรือว่าทำให้งานบางอย่างมันผิดพลาดอะ แล้วมันมาตกภาระที่คุณน่ะ ประมาณว่าเหมือน เออ คุณเป็นแพ้รับบาปแทนนะคะ ก็เวลาทำเอกสารสัญญาหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้มีอีเมลอะไรอย่างเงี้ย สมัยนี้เนาะ มีอีเมล มี ไลน์ นะคะ ยืนยันกับ เอ่ คนอื่นในออฟฟิศละกันค่ะ ก็เตือนนิดนึงนะ ก็ใครจะลงทุนส่วนตัวทำได้นะคะ แต่แนะนำให้ทำคนเดียว อย่าได้มีหุ้นส่วนค่ะ อ่ะ ถัดมาเรื่องการเงินนะคะ การเงินของชาวราศีมีนนะคะ เนี่ยเพิ่งจะบอกว่าทำงาน ส่วนตัวนะคะ ถ้าจะลงทุนให้ทำคนเดียว หุ้นส่วนก็จะทิ้งคุณน่ะ เนี่ย เรื่องของงาน Devil ใครที่จะทำงานกลางคืน ธุรกิจเทาๆ Devil นะคะ ไม่ได้สนับสนุนนะ งานกลางคืนหรืองานกะกลางคืนก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ งานนักร้อง นักดนตรี หรือว่าน้องๆที่ทำงานพาร์ทไทม์พนักงานเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย หรือทำงานกะกลางคืนน่ะนะคะ หลากหลายอาชีพนะ คนที่ดูในคลิปนะคะ ก็เป็นแนวโน้มเรื่องของการเงินตึงเครียดเนาะ รายจ่ายเยอะ รายจ่ายรั่วไหลนะคะ เอ่อ ระวังจะไปติดกับของมึนเมาด้วย Devil นะคะ เรื่องผิดศีลธรรม อาจจะการที่คุณไปติด ติดหนุ่มติดสาวที่ไหนนะคะ ไปเที่ยวแล้วก็ส่งเสียเลี้ยงดูหรือว่าใช้เงินใช้ทองนะคะ หมดไปกับสิ่งอบายมุขต่างๆนะคะ เอ่อ นั่นคือสิ่งที่แนะนำค่ะ ใครจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครอยากจะไปเที่ยวนะคะ บอกว่ารวยอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันค่ะ อ่ะ มันคือแนวโน้มอะนะคะ ว่าคุณอาจจะไปเที่ยวแล้วไปติดอะไรอย่างนี้เนาะ ติดเที่ยวช่วงนี้ ในช่วงที่ราหูนะคะ กำลังย้ายราศี เรามาดูเรื่องสุขภาพกันนะคะ เรื่องสุขภาพ justice หาหมอตรวจสุขภาพหน่อย อืม หนึ่งถ้วย ขออีกสองใบแล้วกัน ภาพรวมสุขภาพของชาวราศีมีน เรื่องสุขภาพเนี่ย เวลาคนได้ เก้าดาบ สามดาบ น่าจะเป็นป่วยทางใจนะ ป่วยทางใจเนี้ยมันจะรักสามเศร้าใช่ไหม อันนี้คือความเครียดจากการนอนไม่ค่อยหลับ การกดดัน ระวังการผ่าตัดเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ สำหรับใครบางคน แต่คงไม่ใช่ทุกคนละ แต่มีไพ่ Justice แล้วก็ดาบอีกสองใบนะคะ เอิ่ม เรื่องของสุขภาพแนะนำว่าให้หาคุณหมอนะคะ แต่ว่าฟังคลิปนี้นะคะ ใครที่มีเกณฑ์อยู่แล้ว รู้ว่าตัวเองไม่สบายนะคะ เอ่อ โรคบางอย่างที่อาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัด ควรจะเช็คกับคุณหมอนะ เพราะไพ่ Justice ขึ้นมานะคะ สถาบันโรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะคะ อย่างอื่นถ้าคุณสุขภาพแข็งแรงดี คุณไม่ต้องวิตกกังวลอะไรนะคะ เอิ่ม เดี๋ยวเราจะดูต่อนะคะ ให้กับน้องๆในวัยเรียนนะ น้องๆในวัยเรียนนะคะ เผื่อจะมี เอ่อ การสอบแข่งขัน การเปลี่ยนสถานศึกษานะคะ แนวโน้มเป็นอย่างไร มีเกณฑ์โยกย้าย เปลี่ยนสถานที่ศึกษา และผลลัพธ์ก็น่าจะ อืม ต้องเลือกสิเนาะ ต้องเลือก ไม่แน่ใจว่าจะเข้าที่ไหนดี จะเลือกอันไหนดี อีกใบหนึ่งแล้วกัน ถ้า ถ้าใครบางคนมีอยู่ในใจนะว่า คะแนนสอบก็จะมีแนวโน้มคล้ายๆกับว่าได้ผลคะแนนสอบ เท่าเดิม ไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้แย่ลง แต่ถ้าต้องการย้ายสถานศึกษาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเลือกคณะนะคะ อาจจะมีในใจมากกว่าหนึ่งอย่าง อันนี้คือ โฮมทาวน์ เราสามารถเลือกมหาวิทยาลัยที่อยู่ที่บ้านเกิดเราได้ ที่ที่เราเคยอยู่เคยไป นะคะ อันนี้คือไกด์ไลน์สำหรับน้องๆบางคนที่เลือกสถานศึกษานะคะ บางทีอยู่คนละจังหวัดนะ อันนี้ก็ถามบ่อยจะอยู่มช.ดีหรือจะอยู่กรุงเทพดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ที่บ้านเกิดของเราเลยนะ เอ่อ หรือว่าที่ที่เพื่อนเราไปกัน นะ แล้วเราก็ลองสอบดูนะคะ นั่นคือภาพรวมค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดี ทีนี้ว่าการอ่านไพ่ในคลิปอะค่ะ เป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อย่าวิตกกังวลมากจนเกินไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ